นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับทริปนี้นะคะเป็นทริปทำบุญนะคะวันนี้นะคะพาอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเช่นเดิมเลยนะคะอยู่ที่วัดด่านพระอินทร์นะคะจังอำเภอนิคมคำสร้อยจะบอกว่าสวยงามมากค่ะตั้งแต่ก้าวเข้ามาเลยนะคะตั้งแต่ประดิษฐานทุกอย่างเลยค่ะสวยงามมากนะคะแล้ววันนี้นะคะทุกคนพาก็พาทุกคนมาทำบุญอีกเช่นเดิมนะคะหลายๆคนเขาบอกว่าขอพรตรงนี้แล้วประสบผลสำเร็จนะคะวันนี้พาไม่พลาดนะคะพาตามรอยเลยทีเดียวนะคะนำสินค้าของเรานะคะมาตามรอยนะคะมาขอมาบูชานะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อที่จะให้ยอดของเราประสบผลสำเร็จดังที่เราหวังไว้แล้วก็ทุกอย่างในชีวิตของเราสำเร็จดังที่เราหวังไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาซื้อนะคะมาบูชาธูปเทียนนะคะแล้วก็จะมีอ้อยด้วยหมากพลูด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำมันพืชด้วยนะคะแล้วก็จุดธูปเตรียมไหว้ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ อ่าวันนี้นะคะทุกคนค่ะเรามาตรงกับวันเสาร์พอดีนะคะคนก็จะเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าปกตินะคะวัดนี้จะมีคนมาบูชาเยอะมากเลยนะคะสังเกตจากทลายมะพร้าวได้เลยค่ะเยอะมากนะคะเพราะว่าที่นี่เขามีอ้อยมีมะพร้าวนะคะที่นำมาถวายหรือว่านำมาแก้บนนั่นเองนะคะ อ่าที่วัดนี้นะคะจะบอกเลยว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ แล้วคนนิยมมามากเลยนะคะ ถ้าใครที่ได้มาเที่ยวภาคอีสานบ่อยๆนะคะ คงจะได้ไปกราบไหว้องค์ปู่พญานาคนะคะ หรือตามวัดที่สวยๆนะคะ กันอย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วซึ่งในจังหวัดมุกดาหารของเรานั่นเองนะคะ มีที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นที่นี่เลยนะคะ วัดดานพระอินทร์นะคะ งานนี้นะคะ ใครที่ได้เข้ามาชมความสวยงามของสิ่งก่อสร้างภายในวัดนะคะ จะต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะคะ คือสวยมากนะคะ มีมนต์ขลังมากค่ะ วัดดานพระอินทร์นะคะ เป็นวัดสวยของอีสานนะคะ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอนิคมคำสร้อยนะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ สวยงามไม่แพ้วัดอื่นเลยนะคะทุกคน บริเวณที่ตั้งของวัดนะคะ จะอยู่กลางป่านะคะ ล้อมด้วยธรรมชาติสวยๆนะคะ สามารถมองเห็นวิวของกังหันลมได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งความโดดเด่นของวัดนี้นะคะ เหมาะกับสายบุญมากๆนะคะ เพราะว่ามีองค์พญานาคนะคะ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ เจดีย์แก้วชัยมงคล พระพุทธรูปต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นนะคะ รวมไปถึงถ้ำพญานาคที่สุดอลังการมากค่ะ เดี๋ยวพาจะเข้าไปดูนะคะ นี่นะคะคือประดิษฐานนะคะ รูปปั้นนะคะ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนั่นเองนะคะ
เวียนเสเส เสียผู้ชง เอกดำรงทรงไทย บารมี
อ่าแล้วที่เราจะไปนะคะข้างๆนี้เองนะคะ เป็นถ้ำพญานาคนะคะ หรือเจดีย์แก้วชัยมงคลนั่นเองนะคะ ตรงถ้ำนี้นะคะ ทุกคนจะมีทางขึ้นทั้งหมดสี่ทางนะคะ ทุกทางจะมีองค์ปู่พญานาคนะคะ เป็นองค์ปู่พญานาคคู่นะคะ ทุกคนเนาะแต่ละทาง พาขึ้นประตูแรกนะคะ ซึ่งประตูแรกนะคะจะมีตรงที่ให้บูชาธูปเทียนนะคะ แล้วก็ พานดอกไม้นะคะ เป็นพานดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็จะมีเทียนเสียบอยู่ข้างในนะคะ ไว้ให้เราเหมือนเวลาที่เรากำลังลอยโคมหรือลอยประทีปนั่นเองนะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเรามาทำการไหว้ก่อนนะคะ ตรงนี้คือถ้ำพญานาคนะคะ ทุกคนคือสวยงามวิจิตรมากแกะสลักอย่างสวยงามนะคะ แล้วข้างในนะคะก็ยังมีสี่ทิศด้วยนะคะ จะมีทิศพญานาค ทิศพระพุทธรูปนะคะ ทิศ เอ่อ ทิศของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ทิศขององค์ปู่พญานาคอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นสี่ทิศเหมือนกันเลยนะคะ เวลาที่เราขึ้นบันไดมาแต่ละทิศนะคะ ทุกคนก็จะเจอตามทิศที่ว่าที่พาพูดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตรงที่ให้เราขอพรแล้วก็จุดธูปจุดเทียนอธิษฐานนะคะ จากนั้นเราก็ลอยนะคะ มันจะเรียกว่ากระทงหรือว่าจะเป็นกระทงดอกไม้หรือยังไงเนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นดาวเรืองแทนนะคะ ให้เราอธิษฐานนะคะ แล้วก็ลอยนะคะ และที่สำคัญอย่าให้เทียนล้มนะคะ ถ้าเกิดว่าเทียนไม่ล้มแล้วก็ลอยไปตรงกลางนั่นถือว่าเป็นตามสิ่งที่เราขอค่ะทุกคนค่ะ และของพาเองนะคะ ก็ลอยไปตรงกลางแล้วก็ไม่ล้มนั่นเองนะคะ
านองค์นาคิน เย็นแมงมโนพระนาโคเกิงกระหม่อม หอมดังดวงมาลาบุญบาเพียงเวียงบาดาลหอมดังดวงมาลา บุญบาเพียงเวียงบาดาล
อ่าและอันนี้นะคะพาจะพาทุกคนเดินรอบภายในถ้ำนะคะ ดูแต่ละทิศว่าจะมีอะไรบ้างนะคะอ่าทิศต่อไปนะคะที่พาจะไปดูนะคะ ก็จะเป็น ตรงพระพุทธรูปนั่นเองนะคะ ซึ่งสวยงามมากนะคะ สง่างามมากค่ะทุกคนค่ะ ตรงที่พากำลังจะไปกราบนั่นเองนะคะ อ่าและตรงทิศต่อไปนะคะ หรือตรงทางขึ้นประตูที่สองนะคะ ตรงนั้นนะคะทุกคนจะมีเป็นพระแก้วมรกตนะคะ นี่คือระหว่างทางนะคะ ระหว่างทางที่เราจะเดินไปตรงประตูที่สองนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปตามหินตามถ้ำนะคะอ่าตรงนี้นะคะ ตรงที่พากำลังกราบตรงนี้จะเป็นพระแก้วมรกตค่ะทุกคน แล้วก็จะมีพญานาคองค์สีเงินล้อมรอบค่ะ สวยมากค่ะทุกคน อ่าทุกคนต่อไปพาจะพามาขึ้นประตูที่สองนะคะ ซึ่งประตูแรกเมื่อกี้เนาะพาขึ้นไปแล้วตรงที่พาพาไหว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูที่สองสังเกตนะคะพญานาคคู่สวยมากค่ะอ่าตรงนี้สังเกตว่าเวลาที่เราเข้าไปจะเจอพระแก้วมรกตที่พานั่งกราบเมื่อกี้นะคะ เราก็เข้ามาเสี่ยงซิมซีกันต่อเลยค่ะ ได้เลขแปดค่ะทุกคนเลขดีมาก อ่าต่อไปนะคะเป็นประตูที่สามนั่นเองนะคะที่พาจะขึ้นนะคะ ประตูนี้จะมีค้องที่ใหญ่มากนะคะ เมื่อกี้แล้วก็จะมีพญานาคคู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งประตูนี้นะคะทุกคนพอก้าวเข้าไปแล้วเราจะเจอพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูปองค์ที่พากราบเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่จะมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้สังเกตเลยค่ะ พระพุทธรูปสวยมากนะคะ คือสง่างามมาก และที่สำคัญขลังไปหมดเลยค่ะ ทุกคนอากาศข้างนอกร้อนมาก แต่พอเข้าไปในถ้ำเย็นมากค่ะทุกคนขนลุกกันเลยทีเดียว ต่อไปนะคะเป็นประตูที่สี่นะคะที่เราจะขึ้นถ้ำนะคะ อันนี้ก็จะมีพญานาคคู่เหมือนกันนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคนแล้วพอเราก้าวเข้าไปในถ้ำนะคะ เราสิ่งที่เราจะเจอนะคะ ทุกคนคือมันว้าวมากนะคะ คือพญานาคคู่เช่นกันนะคะ สวยจริงๆทุกคนคือแบบขนลุกตลอดเวลาเลยนะคะ คือในถ้ำเป็นอะไรที่สวยงามมากรวมทั้งนอกถ้ำด้วยนะคะ และเย็นจนขนลุกค่ะทุกคนตรงนี้นะคะเราสามารถขอพรได้นะคะ สังเกตเลยค่ะ ปู่พญานาคคู่สวยมากค่ะ ต่อไปนะคะเราจะลงไปข้างล่างเพื่อไปไหว้ปู่พญานาคนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นวัดดานพระอินทร์นะคะ มีเรื่องเล่านะคะทุกคน วัดนี้นะคะ แต่ก่อนจะไม่มีพระรูปไหนมาอยู่วัดนี้เลยนะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณลานหินกว้างแผ่นเดียวนะคะ ที่ยื่นออกมาจากภูเขาที่ลูกใหญ่มากนะคะ จนกระทั่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ มีพระ มีพระธุดงค์นะคะ มาจากร้อยเอ็ดนะคะ ก็คือกว่าจะมาถึงที่นี่ก็คือมืดแล้วนะคะ พอทำวัดเสร็จสวดมนต์เสร็จนะคะ กำลังจะออกจากกลดนะคะ เพื่อออกมาเดินจงกรม ท่านก็ได้เห็นคนกลุ่มหนึ่งนะคะ นุ่งขาวมาบริเวณ ซึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งพญานาคในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ และท่านอาจารย์เองนะคะ ก็ได้นิมิตฝันถึงคนกลุ่มขาวใส่ชุดขาวตรงนั้นนะคะ มาขอนิมนต์ให้ท่านสร้างวัดอยู่ที่นี่นะคะ สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอยู่ที่นี่นะคะ พอพระอาจารย์นะคะ ได้ทำตามนิมิตที่ฝันทุกอย่างนะคะ จนเริ่มมีสิ่งก่อสร้างต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ ทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาไหว้ขอพรองค์ปู่นะคะ และเราก็ได้มีการสร้างองค์ปู่ศรีสัตนาคา องค์อมรินทร์ทรงช้างเอราวัณและปู่เกล็ดแก้วพญาภัทรนคราชขึ้นมานั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นวัดที่ขึ้นชื่อมากของจังหวัดมุกดาหารนะคะ ซึ่งมีองค์พญานาคหลายองค์มากแต่ละตระกูลนะคะ ทั้งสี่ตระกูลเลยนะคะ เยอะมากนะคะ แล้วก็มีเทพองค์ต่างๆด้วยนะคะ และที่สำคัญสวยมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสได้มานะคะ และตรงนี้มีพญานาคนะคะ ลอดใต้ถ้ำด้วยนะคะ ตรงนี้พาจะบอกเลยว่าเรียกว่าถ้ำพญานาคก็ได้นะคะ ดูข้างล่างถ้ำนะคะ ใครที่มาแล้วยังไม่ได้มีโอกาสลงมาดูข้างล่างถ้ำพญานาคนะคะ ให้ลงมาดูเลยนะคะ ตรงวัดด่านพระอินทร์ของเราก็มีเช่นกันนะคะ จะบอกว่าตรงนี้คือสวยสดงดงามมาก ถ้าท่านมาแล้วท่านจะแบบไม่อยากจะออกไปที่อื่นเลย เพราะตรงนี้สวยมากและที่สำคัญนะคะ บรรยากาศอากาศต้นไม้นะคะ ดงพญาไพรนะคะ คือสวยมากนะคะ ตรงนี้ขอบอกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากมาเที่ยวสายบุญสายมูเตลูนะคะกำลังมองหานะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปพาทำบุญล้วนๆสำหรับสายมูเตลูนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆนะคะ ว่าเราจะไปทำบุญตรงไหน สามารถติดตามได้เลยนะคะ ตรงช่องทาง YouTube ซี อี โอ พาขวัญนะคะ ติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ